สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม The Witcher 3 Wild Hunt ใน part ที่ สามสิบสอง นะครับ ตอนนี้เราต้องไปหาสกอลกันครับ ที่โรงม้า ไป
Oh,
โอ้ เจ้ามาแล้ว
you're here.
ม้าพร้อมแล้วล่ะ
The horses are ready.
ข้าก็พร้อมแล้ว
As am I.
ไปกันหรือยัง
Shall we ride?
Listen, I...
ฟังนะ ข้า
I hope...
ข้าหวังว่า พี่สาวข้าคงไม่ได้พูดอะไรไร้
My sister, she didn't talk any nonsense to you, did she?
สาระใช่ไหม
I'm sorry, but I can't bring myself to chat right now.
โทษ ทีนะแต่ข้า ไม่มีเวลามาคุยด้วยแล้วล่ะ
Right.
นั่นสินะ อีก อย่างมันไม่สำคัญอะไรหรอก
Besides, it's not important. I'll take Njord.
ข้าจะขี่โน้ต เจ้าขี่เกรย์แบ็กไปแล้วกัน
You can ride Greyback.
ตัวนี้แก่แล้วแต่ก็
She's old, but she'll make the...
นี่แล้ว
You stay here!
รอนี่นะ เดี๋ยวข้าจะไปแล้วก็
I can look after myself.
ข้าดูแลตัวเองได้ โอ้ยมาถึงก็เจอเลยเว้ย เอ้าอือไม่เห็นกันเหรอ อย่าทำเมินกันสิ อุ๊ย โดนแพรรี่เดี๋ยวก่อน มีคนคอมเมนต์ไว้ครับว่าให้กด คิว ค้างไว้ แล้วก็ ฮึด โอ้โห เป็น skill ของซิริอือเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ ไม่เคยลองใช้เลยครับ อืมอย่าอืออุ๊ย อย่านะ ให้หยอ ป๊บอืองงดิ งงดิอือเฮ้ย อย่าอือเออ โอ้เทพอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อือย่า ย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืออืออุ้ย โอ้ยโอ้ยโดนคอมโบ เฮ้ย ข้างหลังก็มา เฮ้ย อือ ตายหนึ่งอือ เยี่ย อืออือ หลบสิครับย่าอืออืออืออุ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยย่า ผมว่าสิริคนเดียวนี่ก็ฆ่าได้ทั้งฝูงแล้วมั้ง ฮัลโหลเข้ามาดิ หลบ ย่าอืออ่า วี อืออือ นี่เราต้อง นี่เราต้องฆ่ามันให้หมดโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เราต้องฆ่าให้หมดปะเนี่ยหรือว่าแค่ต้องหนีไปเฉยอืออือย่าอือโอ้ย เออ เฮ้ย ย่าอือ งงดิ อือ ไม่ต้องงงผมก็งงเหมือนกันเอ้ยอืออ่าอือ อย่า ฮึบ อือ โอ้ยเริ่มงง <laughs> ว่าไปว่ามาเริ่มงงเองโอ้โหหัวขาดอืออือ เดี๋ยวก่อน ฮึดย่อ อือ แพรรี่จังวะเฮ้ย ตาย เก็บของได้อะไรปะเนี่ย อุ้ยคนตัวขาดลอยกลางอากาศ <laughs> ฮึด ย่ออือ งงดิอือ อุ้ย เข้าไปใหม่ครับ โยย่อ อืมงงดิงง เฮ้ยสนใจกันหน่อย ฮึ ไม่มีข้างหลังอีกเว้ยอืม ย่อฮึด อยู่อืม โอ้โหมันหันหลังยังแพรรี่ด้วย เทพไปแล้วอืมอืม เดี๋ยวก่อน ฮึดย่อ อืม โอ้ยแพรรี่จังวะ เฮ้ยข้างหลังก็มา ไอ้เจ้าเจ้าสเกลปล่อยมาได้ไงอือย่อ อืมอืม ฟันติดต่อกันมากๆไม่ได้มันแพรรี่เก่งจัง หายตัวอือย่อ งงดิงง อืมงงเหมือนกันเฮ้ยมันเกิดเรื่อยๆป่ะวะเนี่ย ฮึด ย่ออือ อือ โอ้ยโดนถีบบังอาจมากอืมอืมย่อ ผมว่ามันเกิดเรื่อยๆแน่เลยวะไปดีวะ เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะไม่ใช่ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้ เดี๋ยว ไปไหนวะ ขอโทษทีขอพาหน่อย ไปเร็ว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  เน่ะ นั่นมันอะไรน่ะ
The Wild Hunt.
พวกไวฮัน แร็กนาร็อก จุดจบโลกมาถึงแล้ว
No,
ยัง
not yet.
ยังไม่จบ
But I must go.
แต่ข้าต้องไปแล้ว พวกมันมาตามหาข้า ขึ้นมาซะเดี๋ยวข้าจะบอกทางไปที่หินนั่นให้
I don't know how to thank you.
ข้าไม่รู้จะขอบคุณเจ้ายังไงดีถึงนู่นเราค่อยขอบคุณข้าก็ได้ไปกันเถอะ ไปเลยซิริไม่ต้องสนข้างหลัง อืมไม่ให้ตั้งตัวเลยเว้ย โอ้โหเสียงมาข้างหลัง ไหนดูดิ ว้ายวิ่งก็ช้าแน่จริงตามไม่ทันดิ เฮ้ยมาดักหน้าด้วยหลบสิครับ เหี้ยอ้าวโดนซะงั้น เฮ้ยโอ้ เจ็บนะเนี่ย โอ้ยจะตายแล้ว รอเลือดขึ้นก่อนครับ เฮ้ยอย่าเข้ามา ไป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  หยุด อะไร เวลาต่อมา เฮ้ย นี่มัน ฮินดัสเฟล สวนเฟรย่า
What became of that creature?
เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวนั้น
Where is he?
แล้วเขาอยู่ที่ไหน หยุด มันเจ็บ
What?
อะไร เห็นเขาที่โดนัทแต่แต่เขาขายไปแล้ว
To whom?
ขายให้ใคร ไม่รู้
Be gone.
ไปซะ บอกพวกเขา กู้ชื่อให้ข้า ข้าบอกให้ไปได้แล้วไง เกิด เกิดอะไรขึ้นกับสวนนี้น่ะ
It died.
มันตายแล้ว
Like I said,
อย่างที่ข้าบอกไง
the spell, it requires a great deal of energy.
ว่า เวทนี้มันต้องการใช้ พลังงานที่มหาศาล
You knew it would end like this, didn't you?
เจ้ารู้อยู่แล้วต้องเป็น อย่างนี้ใช่ไหม
Didn't consider it worth mentioning?
ไม่คิดจะบอกกันก่อนเลยเหรอ
No,
ข้ารู้ว่าเจ้าต้องไม่เห็นด้วย
I knew you'd protest.
การเป็น คนดีของเจ้าก็ดูมีเสน่ห์นะ
Your sense of decency is charming, but it does get in the way sometimes.
แต่บางครั้งมัน ก็ทำให้เรื่องมันยากขึ้น
Yen,
เย็นเป็นอะไรหรือเปล่า
are you all right?
I'm fine now.
ไม่เป็นไร
The spell.
เวทนั่นน่ะ ลองนึกภาพว่าเอาแมลงสาบอมไว้ในปาก
Imagine putting wriggling cockroaches in your mouth, or swimming in manure.
เจ้า หรือไม่ก็ลงไปว่ายอยู่ในปุ๋ยคอก ตอนนี้ข้ารู้สึก
That's more or less how it felt.
ประมาณนั้นแหละ
Could have shown some sympathy for the boy.
น่าจะเห็นใจเจ้า เด็กนั่นหน่อยนะเขาอ่ะ
That was no boy, Geralt.
นั่นไม่ใช่เด็กแกโร่
It was a hunk of rotting, rancid flesh that spoke through my magic.
นั่นน่ะเป็นแค่ซากเน่าเหม็น ที่พูดได้ด้วยเวทมนต์ของข้า
Didn't just speak, it howled in pain.
ไม่ได้แค่พูด นะ มันร้อง โหยหวนเจ็บปวดเลยแหละ
I know it seemed real, but it was no longer human.
ข้ารู้ว่ามันเหมือนจริง แต่นั่นไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว
Do you understand?
เจ้าเข้าใจหรือเปล่า แกโร่ข้ารู้ว่าเราควรจะต้องคุย
Geralt, I know we should talk,
กันแต่ไม่ใช่ที่นี่
but not here, all right?
โอเคไหม
I don't wish to stay a moment longer.
ข้าไม่อยาก อยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว
The garden!
สวนนั่น
Our garden!
สวนของเรา
How could you?
เจ้ากล้าดียังไง
We helped!
เราช่วยเจ้า
And you!
แล้วเจ้าก็
And
เหลือเชื่อจริงๆ
Now, now.
ไม่เอานะ
Don't you dare chide the garden!
ไม่ต้องมาพูด ให้ข้าใจเย็นเลยนะ
We've every right to be furious.
เรามีสิทธิ์ที่จะโกรธ โกรธมากด้วย
Furious! And you!
แล้วเจ้า
You will pay for this.
เจ้าจะต้องชดใช้
We had no choice.
เราไม่มีทางเลือก ไม่งั้นเรา คงไม่มีทางรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ
We'd never have learned what happened to our...
Do you really think you're justified?
คิดว่า คำแก้ตัวนั้นจะฟังขึ้นเหรอ การตามหาตัวผู้หญิงต่างถิ่น
That your hunt for a foreign woman gives you the right to destroy our garden?
ทำให้เจ้ามีสิทธิ์ทำลายสวนของเรางั้นเหรอ
I'm sure it doesn't in your eyes.
ในสายตา เจ้าเราคงไม่มีสิทธิ์หรอก
I shall make sure all Skellige hears what you did here.
ข้าจะไป บอกเรื่องนี้ให้ชาว สเกเลกาทุกคนฟัง
Wait.
เดี๋ยวก่อน
I did this.
ข้าทำเอง
I alone.
คนเดียว แกโร่พยายามจะหยุดข้าแล้วแต่ข้าไม่ฟังเอง
Geralt tried to stop me. I refused to listen.
I might have known.
ข้าน่าจะรู้อยู่แล้ว
They warned me about you.
เขาเตือนข้าแล้วเรื่องเจ้า พวกนักเวทสาว
Sorceress. None shall open their door to you.
จะไม่มีใครเปิดประตูต้อนรับเจ้า
None shall feed your hunger, and none shall tend to your wounds.
จะไม่มีใครให้อาหารเจ้าอีก และจะ ไม่มีใครรักษา แผลเจ้าอีกต่อไป งานเข้าเลย
Yen,
เย็น เจ้าไม่เห็นต้องพูดอย่างนั้นเลย
you didn't have to do that.
แต่ข้าอยากทำเอง
But I wanted to. I'd rather not talk about it.
ข้าไม่อยากคุยเรื่องนั้นแล้ว
We must focus on what Skjall told us.
เราต้อง โฟกัสเรื่องที่สเกลบอกเรา
Key to finding Ciri is that ugly
กุญแจ ที่จะหาซิริเจอก็คือเจ้าตัว
thing Skjall saw on the beach.
อุบาทนั่นที่สเกล เห็นที่ชายหาด
That's what I think.
You know,
รู้ไหม
I saw something, or someone who looked just like that.
ข้าเจอบางอย่างที่หน้าตาเหมือนแบบนั้นเลย
Where?
ที่ไหน ที่เวอร์เลน
In Velen, at a castle until recently ruled by a self-proclaimed baron,
อยู่ใน ปราสาทที่ปกครองโดยบารอนที่แต่ง ตั้งตัวเองขึ้นมา แต่ตอนนี้ถูกควบคุมโดย
now controlled by his right-hand man, Sergeant Ardal.
มือขวาของเขาชื่อจ่าอาดอล
You must go and get the creature.
เจ้าต้องไปเอาตัวนั้นมา จะ ยังไงก็ได้
I don't know, buy him, kidnap him.
ซื้อมา ลักพาตัวมา
The thing's clearly cursed.
เจ้าตัว นั้นโดนคำสาป
Its mind is a jumble.
จิตใจของมันยุ่งเหยิงไม่ ปกติจะคุยด้วย
Can't have anything resembling a normal conversation with it.
ภาษาคนปกติคงไม่ได้หรอก บ่นไปก็ไม่ได้อะไรหรอก
Grumbling won't get us anywhere. All will be well.
เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเอง
A curse, please.
คำสาปงั้นเหรอไม่เอาน่ะ
Nothing a sorceress and a witcher couldn't handle.
ไม่มีอะไรที่นักเวทกับวิชเชอร์ทำไม่ได้หรอก
Now,
บอกข้าสิ
tell me,
ว่าเจ้า
do you... No,
ไม่
never mind.
ช่างมันเถอะ
You were gonna ask me something.
เมื่อกี้เจ้าจะถามอะไรข้าเหรอ
What was it?
ว่าไงล่ะ บอกข้าสิ
Tell me, do you think,
เจ้าคิดว่า
is there a chance
มันมีโอกาสไหม
that thing might be Ciri?
ที่เจ้าตัวนั้นจะเป็นสิริ
That,
นั่น
well,
เออ
she's been transformed by some curse?
เขาถูกเปลี่ยนรูป ลักษณ์ด้วยคำสาปหรือเปล่า ไม่อยากแม้แต่จะคิดด้วยซ้ำ
Don't even want to think about it.
Geralt,
แกโร่
we must.
เราต้องคิดนะ ก็อาจจะ
Might be.
เท่าที่ข้ารู้
From what I know, she was looking to cure a powerful curse while in Novigrad.
เขาตามหาทางแก้ คำสาปอยู่ตอนที่อยู่ในโนวิกราด
But I'll lose it if I try to deal with that possibility now.
แต่ข้าคงไม่มี สมาธิถ้ามัวแต่ไป คิดถึงความเป็นไปได้เรื่องนั้น เราต้องทำสิ่งที่เรา
We have to do what we can, see what happens.
ทำได้แล้วดูว่ามันจะเป็นยังไง
Didn't learn much,
ไม่ได้รู้อะไรมามาก
though...
แต่
Though we can be sure Ciri's not in Skellige anymore.
แต่เราก็มั่นใจได้ ว่าสิริไม่ได้อยู่ที่สเกเลกาอีกแล้ว
Not in Velen or Novigrad either.
ไม่อยู่ที่เวเลนหรือ โนวิกราดด้วย เขาหายตัวไปอีกแล้ว
She's disappeared. Again.
Perhaps we should re-examine what we've learned.
เราน่าจะไปตรวจ สอบซ้ำอีกครั้ง
We might have missed a clue that would push us forward.
เราต้องพลาด เบาะแสอะไรไป แน่ๆที่จะทำให้เราไปข้างหน้าได้ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
Certainly hope that's the case. <sighs> Makes me wonder what she's gotten herself into.
ข้าสงสัย จังว่าเขา พัวพันกับเรื่องอะไรอยู่นะ
Can't even begin to imagine.
แค่นึกก็ยังนึกไม่ออกเลยด้วยแต่เราจะ
But we will pull her out of it, safe and sound.
ช่วยเขาออกมา อย่างปลอดภัย
That I promise you.
ข้าสัญญาเลย ร่องรอยสิริที่สเกเลกา
Ciri's trail in Skellige. We followed it, exhausted the possibilities.
เราตามมาแล้ว สำรวจหมดแล้ว น่าจะได้เวลากลับเข้าทวีปแล้วนะ
Might be time to go back to the continent.
Before you do,
ก่อนเจ้าจะกลับ
there's one thing.
มีเรื่องหนึ่ง
It's important.
มันสำคัญมาก
What's that?
อะไรเหรอ
Let's meet in Larvik,
ไปเจอกันที่ลาวิก
at the Warriors' Hall.
ที่ห้องโถงของนักรบ เดี๋ยวค่อยคุยกันที่นั่น
We'll speak there.
Fine.
ตกลงที่ลาวิก
Larvik.
เดี๋ยวเจอกันนะ
See you there soon.
Thank you.
ขอบคุณนะ สำหรับเรื่องนั้น
For that, and for your help in the garden.
แล้วก็เรื่องที่ช่วยในสวน
I'd not have managed without you.
ข้าคงทำไม่ได้ถ้าไม่มีเจ้า
It was nothing.
ไม่เป็นไรหรอก
Geralt,
แกโร่ เจ้ารู้จักข้าดีนะ
you know me. I'm rare to praise, but when I do, it is sincere.
ข้าไม่ค่อยชมใครแต่เมื่อ ข้าชมมันคือความจริงใจเลเวลสิบเก้าแล้วครับ เราเจอกันนะจ๊ะหนูเย็น เอาล่ะ quest มันบอกว่าให้เรากลับไปที่เกาะอีกาครับ เพื่อไปจัดการไอ้เรื่องตัวประหลาดที่เราเห็นนั่นนะครับ ชื่ออูมาแต่ว่าเย็นก็บอกว่ามีเรื่องต้องคุยกันอยู่ครับ น่าจะเป็น quest รองแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ตอนนี้ผมสงสัยอยู่ว่าแล้วไอ้เจ้ามอร์วอกเนี่ยยังไงกันตกลงมันตายหรือยัง หรือมันจะกลับมาใหม่ ใน quest บอกว่าให้มาคุยกับคนนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องคำสาปที่มนุษย์หมาป่านั่นนะครับ
You're a you dimwit!
โอ้ยไอ้โง่ ถ้าทำหล่น
Drop one more and I'll keel haul you!
อีกข้าจะฆ่าเจ้าซะ พอจะมีเวลาไหม
Got a minute?
ข้าเตรียมเรือ
Preparing my boat, can you see?
อยู่ไม่เห็นนะไง ไอ้พวก สุนัขนิฟการ์ด
Nilfgaardian dogs were the hunters' son.
เราจะไปล่าพวกมัน
Got bigger game in mind.
มีเรื่องใหญ่กว่านั้นน่ะ มอกบอก
Morkvarg.
Ah,
อ๋อ เรื่องนี้เองเหรอ
so them's your apples. All right, ask away.
ได้สิ ถามมาเลย เพื่อพระเจ้าเฟรย่า
In praise of Freya.
You were there when Morkvarg raided the garden.
เจ้าอยู่ที่นั่น ตอนที่มอกวอร์ดบุกไปที่สวน
Heard you alone survived.
ได้ยินมาว่าเจ้ารอดตายคนเดียว
True.
จริง
I managed to flee.
ข้าหนีรอดมาได้
Great Mother was looking out for me that day.
ทวด ข้ามาตามหาข้าพอดีวันนั้น
Mm-hmm.
อือฮึแต่ว่าเขาไม่สนพวกนักบวชหญิงพวกนั้นเลย
Bet she didn't give a lick about the priestesses.
ก็แน่นอนละ
Apparently,
มอก วากจับพวกนั้นมัด
Morkvarg had them bound, then slit their throats like horses for the sacrifice.
ไว้แล้วก็เชือดคอ ทิ้งอย่างกับเชือดม้าเพื่อทำการบูชายัญ
And he laughed.
แล้วเขาก็หัวเราะ เข้าใจหรือเปล่า
Understand? He laughed.
เขาหัวเราะ
But Archpriestess Olga cursed him with her dying breath.
แต่ นักบวชหญิงสูงสุด สาปเขาด้วยลมหายใจสุดท้าย
You are beastly now, remain so forevermore.
เจ้าเป็นสัตว์ร้ายแล้ว จงเป็นแบบนี้ตลอดไป
Ah, saintly.
อ่า ผู้หญิงนักบุญ
What happened to Morkvarg?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับมอกวักล่ะ
Hard to believe, but fur rose through his skin and his mug stretched forth into a muzzle like a dog's or a wolf's.
มันเหลือ เชื่อมาก แต่ขนงอกออกมา จากผิวของเขา แล้วหน้า เขาก็ยืดยาวออกมา เหมือนจมูกสุนัขหรือพวกหมาป่าน่ะเขาหอนอย่างยาวแล้วก็เศร้าโศก
He howled, long and grieving, then lunged at his men.
จากนั้นเขาก็พุ่งเข้า ใส่คนของเขา
They tried to run, but he was fast as lightning.
พวกนั้นวิ่ง หนี แต่เขาเร็วอย่างกับสายฟ้า แล้วพอเขาฆ่า
As he killed them, clamped his jaws round their throats, they turned to ash,
เขาก็ขย้ำ ไปที่คอของไอ้พวกนั้น แล้วพวกนั้นก็เปลี่ยนเป็นขี้เถ้า
just like that.
เป็นขี้เถ้าที่ไหลออก มาจากปากเขาระหว่าง
Ash that seeped from twixt his fangs.
เขี้ยวเลย ไม่ดีแน่
Not good.
คำสาปเป็นแบบซับซ้อนหลายชั้นเลยล่ะ
Curse must be complex, multi-leveled.
Such is the Great Mother's power.
สมก็เป็น พลังของแม่ผู้ยิ่งใหญ่
Didn't help the priestesses.
ไม่ได้ช่วยพวกนักบวชหญิง
Why not?
ทำไมล่ะ
How could I?
จะช่วยได้ไง
Alone against a dozen raiders that...
คนเดียวต่อพวก นั้นทั้งฝูงกันนะ
Why are you staring?
ทำไมจ้องอย่างนั้นล่ะ
Just wondering.
แค่สงสัยน่ะ
You people, obsessed with honor, courage, and so on,
พวกเจ้า หลงไหลกับ เกียรติยศและศักดิ์ศรีแล้วก็ความ กล้าแต่กลับ
but you just cut and run.
วิ่งหนีไปดื้อๆเนี่ยนะ แปลกมาก
Strange.
I ain't proud of it.
ข้าก็ไม่ได้ภูมิใจนะ
Since that day,
ตั้งแต่วันนั้น
I've been seeking a worthy death at sea.
ข้าก็ค้นหาความ ตายที่สมเกียรติกลางทะเล
Seems the goddess, she's not seen fit to summon me
แต่ ท่าทางเทพธิดา ยังไม่เห็นว่าข้าควรจะไปเข้าพบ
yet.
Thanks for your help.
ขอบใจที่ช่วยนะ ขอเทพธิดาจงชี้นำดาบเจ้า
Goddess, guide your sword.
เอา รู้กันทั้งเกาะแล้วดิ เรื่องที่หนูเย็นไปก่อเรื่องไว้กับเราเนี่ย ตอนนี้เราก็กลับไปที่สวนกันครับ เราต้องเข้าไปหากุญแจครับ ที่เจ้าม็อกวอกมันบอกถึงอะ ที่มันบ้าบออยู่อะเอ้ยเอากุญแจมานะรามัน แล้วก็คุยกับศพคนเดียวครับ ไหนลองกลับเข้าไปใหม่ดูสิ เฮ้ย อยู่นั่นไง มันกลับมาอีกแล้ว วิ่งไปนู่นละ
Ideal friend.
เพื่อนในอุดมคติ ใจเย็นแล้ว
Patient, doesn't mouth off.
ก็ไม่ปากโป้ง มา เข้ามา เผาก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน ฮึ อื้อย่า มาดิ ร้อนไหมล่ะ มันเก่งขึ้นปะเนี่ย อื้อ อื้อ ตาย ตาย อ้าว ตายแล้ว
Here we are again.
เจอกันอีกแล้ว เจ้าสามารถ จะ จะ จบเรื่องนี้ซะ ปลด ปล่อยข้า ไป ไปเกิดใหม่อีกรอบนะ ลาก่อน
Farewell.
แล้วเดี๋ยว เจอกัน โอเค ขอบใจสำหรับของนะจ๊ะ เอาล่ะ เราต้องหา อุ๊ย
Draft from below.
ลมจากข้างล่าง
A cave?
ถ้ำเหรอ ข้างล่างนี้มันมีทางใต้ดินลงไปครับ เอ ในนี้เหรอ เราต้องเปิด ต้องเปิดประตูให้ตรงสินะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นอันขวาสุดละ แล้วเราก็สับสวิตช์เปิดครับ โอเค ไปครับ ฮึบ ไหน ฮึบ บ้า โอ้ย ทางลับเยอะจังฟะ เอาละ นี่ไงกุญแจ ปัญหาคือมันไปเปิดที่ไหนแล้วเนี่ย ไป ออกไปก่อนครับ ฮึบ น่าจะเป็นทางตรงกลางต้นไม้ใหญ่เลยหรือเปล่านะ บ้านนี้ใช่ไหม เปิดได้แล้ว มีบันทึกของมันด้วยครับ ต้องกดเข้าไปอ่านดู นี่สินะ บันทึกของมอกวาก เดี๋ยวผมอ่านสรุปให้แล้วกัน มันสรุปได้ว่าที่ไอน่าเล่าเมื่อกี้ครับ มันโกหก จริงๆแล้วมันเป็นหนึ่งในขบวนการพวกนี้นะ คือมาร่วมกันปล้นน่ะ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่เอาส่วนแบ่งครับ ไม่รู้ว่าทำไม เดี๋ยวต้องกลับไปคุยกันมันอีกทีนึง พวกโกหกนี่นะ มาเล่า มาเล่า ไหนจะว่าไง
Greetings.
สวัสดี ว่ายังไง
Praise Freya.
เจ้าโกหก
Liar.
What?
อะไร
I swear it on the great mother's tits.
ข้าสาบานด้วยนมของทวดข้าเลย
Cut the act.
พอแล้วน่ะ
Don't buy your piety one bit.
ข้าไม่เชื่อเรื่อง ที่เจ้าเล่ามาหรอก
You were one of Morkvarg's men.
เจ้าเป็นหนึ่งในคนของมอกวัก เนอเอาละใช้ได้นะเจ้าเนี่ย
Well, well, sharp you are. Didn't see one thing, though.
แต่ลืมอะไร ไปหรือเปล่า พวกคนแถว
Lads here around me, they're mine.
นี้ เป็นคนของข้า
Armed to the teeth to the man.
อาวุธครบ มือกันทั้งนั้น
Let me introduce yous.
เดี๋ยวข้าแนะนำให้ รู้จักเจ้านะ
Can't wait.
รอไม่ไหวแล้ว
You're daft.
เจ้าโง่
You're alone.
มาคนเดียว
What's your plan, eh?
มีแผน อะไรอ่ะ เดี๋ยวทำให้ดู
Let me show you.
เฮ้ย ได้เลยมา อืม คนที่มันโกหกกันนะ ไม่ต้องถามเยอะหรอก พูดไปมันก็โกหกอีกแล้ว ฆ่าเลยดีกว่า อือย่าอืมยังไง อือ
Mistake.
เรียบร้อย ยังไง ยังจะสู้อีกเหรอ อือหัวกระเด็นไปดิ ไปครับกลับไปเคลียร์ที่สวนนั่น มาม็อกว่า เรามีของกินชิ้นใหม่มาให้ เข้ามา อือย่าอือย่าอือเผาเลย ตาย เรียบร้อย
Here we are again.
เจอกันอีกแล้ว เจ้าสามารถ จะจะจบเรื่องนี้ซะ ปลดปล่อยข้าผมเห็นอันเนี้ยอยู่ใน quest อะคิดว่าใช่แหละครับ เอาให้มันกินไปเดี๋ยว
Have a bite of this.
กินนี่ซะหน่อย น่าจะแก้คำสาปได้
Ought to lift the curse.
พูดเหมือนเดิม เหมือนรอบที่แล้ว ใจเย็นอันนี้ไม่เหมือนเดิมนะ
Relax, this is different.
ต้องได้ผลแหละ
This'll work.
ขอให้ จริงเถอะ ไม่งั้นข้าจะฉีกเจ้า ฉีกเป็นชิ้นๆ เจ้า เจ้าทำอะไร
That was your own flesh.
นั่นเป็นเนื้อเจ้าเองเท่าที่ข้า
Far as I know, curse doesn't allow for that.
รู้มันฝืนคำสาป ไอ้เวน เจ้าหลอกข้า ไอ้โกหก อย่าให้ข้าแก้คำ
Hardly.
สาปไม่ใช่เหรอ
Wanted me to lift the curse?
นี่ไงด้วยความยินดี
Well, you're welcome.
เรียบร้อยครับ สรุปมันกินเนื้อตัวเองไม่ได้ครับ กินแล้วมันจะเผาคอมัน มันก็เลยไม่ได้กิน แต่เมื่อกี้เราหลอกมันให้มันกินจนหมดเลย มันก็เลยเป็นการลบล้างคำสาปได้ครับ ไปลุงโลด กลับไปรับเงินรางวัลของเรากัน
Come on, Roach.
มาแล้วครับ
But you're yet too weak to embark on
Greetings.
สวัสดี
What may I help you with this time?
ข้าช่วยอะไรได้บ้างล่ะรอบนี้ มอก วากน่ะมีอะไรจะถามนิดหน่อย
Morkvarg, got a few more questions. I've come for my reward.
ข้ามารับรางวัล เจ้าแน่ใจได้ยังไงว่ามัน
But can you be sure that
หมอ หวากไปแล้ว
Morkvarg's gone, for good.
ตลอดการ การัน ตีเลยถ้ามา
Guaranteed, or you'll get your coin back.
อีกจะคืนเงินให้
I shall hold you to that, Witcher.
ถ้างั้นข้าจะเชื่อเจ้าวิเชอร์ สินค้ามีรับ ประกันนะครับ
You who grant us love, hatred, and strength.
ถ้าหมอหวากกลับมาภายในเจ็ดวัน รับประกันคืนเงินครับ
You who grant us love.
โอเคครับ เดี๋ยวผมขอหยุด part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ชมกันมานะครับ เราจะเจอกันใหม่ part หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ